สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐนะครับครั้งที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งมีพระท่านนายกรัฐมนตรี เป็นประธานนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็ได้มีการพิจารณาในเรื่องของ การกำหนดอัตรา ยอดคงค้าง ของภาระที่รัฐต้องชดเชยตามมาตรา ยี่สิบแปด นะครับก็ขออนุญาตเรียนว่านโยบายประกันรายได้นั้นก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับ ซึ่งประกอบด้วยสองส่วนคือการประกันรายได้กับในเรื่องของการบริหารจัดการคือการลดต้นทุนการผลิตของการปลูกข้าวนะครับ ซึ่งคณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติ ในเรื่องของโครงการประกันรายได้ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลานี้นะครับ ในยอดวงเงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับแล้วก็เป็นส่วนของการประกันรายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วก็มาตรการคู่ขนานอีก ห้าพัน ล้านบาทนะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นงวดที่หนึ่งนะครับ อย่างไรก็ตามนั้นด้วยข้อจำกัดงบประมาณ แล้วก็วงเงินของมาตรา ยี่สิบแปด นั้น คณะท่านนายกจึงขอให้ทางกระทรวงการคลัง กระทรวง สำนักงบประมาณกระทรวงพาณิชย์ได้มีการหารือกันว่าในส่วนของการประกันรายได้ที่ยังค้างอยู่นั้นจะดำเนินการอย่างไรนะครับก็จากการที่คณะทำงานได้มีการหารือกันนั้นก็ ในการจัดวงเงินเพื่อสนับสนุนในเรื่องของโครงการประกันรายได้นั้นเนี่ย ก็ได้ข้อสรุปว่า มีความจำเป็นที่จะต้อง ขยายกรอบ อัตรายอดคงค้าง ของภาระที่รัฐต้องชดเชยตามมาตรา ยี่สิบแปด นะครับ นั่นส่วนหนึ่งส่วนที่สองก็ อาจจะต้องขอ การสนับสนุนจากงบกลางนะครับซึ่งก็โดยปกตินั้น การชดเชย ล่วงหน้าเนี่ยก็ จะไปตั้งงบประมาณคืนให้ในปีงบประมาณถัดไปนะครับอย่างไรก็ตามในข้อสรุปของการประชุมนั้นก็ได้ มีมติว่ากรอบวงเงินงบประมาณประจำปีนั้น ก็มีความจำเป็นที่จะต้อง ขยับอัตราตรงนี้เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นร้อยละสามสิบห้า เพื่อเปิดวงเงินให้สำหรับโครงการประกันรายได้พืชผลเกษตรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการที่รออนุมัติในส่วนที่สองนะครับอย่างที่ผมกราบเรียนไปสักครู่นี้ว่า ในล็อตแรกนั้นล็อตแรกก็ได้อนุมัติไปแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพัน แยกเป็นประกันรายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วก็มาตรการคู่ขนานอีก ห้าพัน เพราะฉะนั้นในส่วนที่เหลือนั้นก็ สามารถที่จะมีวงเงินตรงนี้ใช้ได้นะครับซึ่งก็จะทำให้รองรับ ประกันรายได้ของข้าวนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการประกันรายได้ของเรื่องยางนะครับก็สามารถที่จะครอบคลุมในเรื่องสองพืชหลักที่รอ รอวงเงินอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นมติที่สำคัญในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการกำหนดอัตรา สามสิบ จาก สามสิบ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ย ก็ มติที่ประชุมก็เห็น ชอบให้กำหนดเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะครับสำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า